ไอ้ยังตีตั้งหลังนี่มันอายุต่อใดแล้วเนี่ย
ตั้งหลังนี่จะอายุประมาณสักสองเดือนนะครับผมเราสามารถตัดเลี้ยงสัตว์ได้เลยเพราะว่าอายุสองเดือนมันจะให้โปรตีนที่สูงที่สุดนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งไปก็คือลูกค้าต้องบ่มใส่กระสอบก่อนแล้วก็โฮดน้ำไว้นะครับประมาณ สามถึงสี่ วัน
อืม
นะครับเพื่อท่อนพันธุ์มันจะแตกหน่อมาประมาณหนึ่งเซนหรือว่าประมาณข้อนิ้วมือเนี่ยเราก็สามารถลงปลูกได้เลยแล้ววิธีการปลูกก็คือนี่นะครับใช้ท่อนพันธุ์หลุมละสองท่อนดินตัวนี้ก็คือมันร่วนอยู่ละ
ครับ
น้ำหนึ่งเขาต้องให้ดินร่วนก่อนนะครับผมก็เสียบไปเลยนะครับเพื่อเอาไขว้กันนี้ แล้วมันโผล่ออกมา
อืม ยังรอบที่แล้วที่สันปะตองเขาที่ไปถ่ายมาเนาะ
ครับผม
แล้วผลตอบรับจากการที่ลงช่องเกษตรกรไทยสร้างรายได้ไปแล้วไปได้ผมครับไอ้
โอ้โหตั้งแต่ลงช่องของเกษตรกรสร้างรายได้ไปก็คือทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยปีนี้ก็เลยต้องต้องให้มีลูกสวน
อืม ครับ
ลูกสวนปลูกช่วยเพิ่มแหมประมาณสัก สามถึงสี่ไร่
ครับ
นะครับเพื่อที่มันจะเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับ